ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมสำหรับ Honda Jazz จี เค นะฮะ คันนี้รถเดิมเป็นสีบรอนซ์นะฮะ สีเทาๆนะฮะ วันนี้ลูกค้ามาจัดเป็นเทา เอฟ เค ครับ นี่ ตัวนี้ก็คุณสมบัตินะครับของตัวนี้ก็คือเป็นสีเทามุกเขียวนะฮะ จะเป็นตรงเบอร์เลยนะฮะสำหรับ Honda ก็จะเรียกว่า เอ่อ เทานมนะครับ นี่ ก็องค์ประกอบคันนี้ค่อนข้างจะครบนะฮะ คันนี้ลูกค้ามาไกลจาก ฉะเชิงเทรานะฮะ ลูกค้าเก่าเรานี่เองนะครับ ก็สวยงามครับ สำหรับคนชอบนะฮะ สไตล์นี้นะฮะ สำหรับเปลี่ยนลุคเปลี่ยนแนวทำให้รถตัวเองใหม่นะฮะ สีนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับ เอ่อ City Hatchback นะครับ สีเดียวกันเลยนะฮะ เขาเรียกเทานมนะครับ นี่ ก็ สำหรับคนชอบเลยนะครับ คันนี้ใครชอบสไตล์แบบนี้นะฮะ เราจัดให้ได้นะครับ นะฮะ ก็ เหมือนเดิมครับ คันนี้เกือบเสร็จแล้วนะฮะ เหลือกระจกมองข้างอีกนิดนึง พอดีจะ เอาไปขัดสีนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาให้ดู ก่อนที่ลูกค้ามารับดีกว่านะฮะ อันนี้ด้านด้านในนะครับ อย่างที่บอกครับว่าเราถอดประตูพ่น นะครับ นอกในก็จะได้แบบนี้ ครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามชมนะฮะ คันนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวลูกค้ามารับแล้วครับ